โกโกวามาเดินเที่ยวห้างกันค่ะ อ่ะ ไปเป้าหมายของเรา
ชั้นนี้ชั้นสอง
ชั้นสองค่ะ
ขึ้นไปชั้นสอง
อ่ะแล้วเหรอแล้วเราต้องขึ้นไปชั้นสาม
อุ้ย นึกว่าเจอเพื่อนซะอีก
อ่ะ ไหนคะ
นี่เพื่อนเพื่อนเหมือนกันต่างชาติค่ะอันนี้เรา
อ๋อเป็นเพื่อนต่างชาติ
อันนี้คือเราเป็นโกโกวา อันนี้คือ โจโจบลา
จะจะบลา
แต่ว่าคนละชาติกัน
อ่ะ เฮ้ย
ถ่ายรูป
เราแอบเห็นเดินตามเรามาล่ะ เนี่ยเขาตามเราอ่ะ เขาตามเราหรือเปล่าเนี่ย
อย่าง
ฮะ ครับ สวัสดีครับ
ผมดูมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
สวัสดีครับ โอ้ ขอบใจมากนะลูก
เออรู้จักเคยดูช่องอยู่
ดีไหมนี่ เดี๋ยวออก ยูทูบ แล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวผมไปดูครับ
เดี๋ยวผมไปดู
มัน นี่เรามาเจอคนสัมภาษณ์เราแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เรามาทำอะไร ไม่เนี่ยเรากำลังมาหาซิมิโก้เนี่ย
แต่เราก็ต้องดูอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ
ช็อปอยู่ตรงไหน
เพราะว่าเรามาทั้งทีไงคะคุณนกเล็ก
โอเค โอ้ย เอาอันไหนคะ เป้าหมายที่หนูจะเอา
ขอดูก่อนนะคะ
ค่ะ
โอ้ย
อันนี้ไหมคะ อันนี้ อันนี้ไหมเหมาะไหม
สวยค่ะ
ใส่หนังสือ
ตรงนี้ไม่มีล้อ
ค่ะ ตรงนี้ก็มี โอ้เยอะจริงๆเลย
ตั้งแต่ใช้เป็นแบบสีดำเขาใส่เสื้อโกโกวา อะไร เขาใส่เสื้อโกโกวา
เขาใส่เสื้อโกโกวา สนใจ
คือหนูก็ชอบกระเป๋าอันนั้นนะ
อ่า
เดี๋ยวไปเล่นในแต่ที่บ้าน
อันนี้ต้องออกเองนะ
เท่าไหร่
โอเคไหมคะ
ขอดูราคา
เท่าไหร่คะ
ไหน
ไหนราคา ราคาอยู่ไหนเอ่ย เก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ ขอให้ออกเองแล้วก็แบบ อ่ะ สรุปว่า
เอาสองอันนี้ เอาสามอันนี้
เอา เอาสามอันนี้ โอเคค่ะ อ่ะ บอกพี่เขาเลย
เอาสามอันนี้ค่ะ
โอเค
ใช่ไหม
นี้เนาะ โอเคค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะกระเป๋า ยังตามอยู่ นี่ยังตามอยู่ <laughs> ยังตามอยู่
คือคือมัน
ทำไง ทำไม
คือมันต้องมีอ่ะ
ของมันต้องมี เอาอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้มันมันต้องซื้ออันนี้ไปด้วยหรือเปล่า
แม่รับคนละครึ่งไหมแม่รับคนละครึ่ง
นะแม่รับคนละครึ่งอะไร แม่ไม่ไม่ได้โหลดแอปรับคนละครึ่งนะ
แม่คนละครึ่งกับหนูอะรับไหมโอเค
ใช่ไหม
ใช่ โอ้ย
เอา เอา
ตก โอ้โหคิดถึง moment ซื้อของเล่นแล้วมันเยอะอย่างนี้จังเลย
เอ้ยเราห่างกันแกะของเล่นมานานแล้วนะอ่ะไป อ่ะไป จ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ bye bye เพื่อน bye bye ละ เดินตามเราอยู่ bye bye
เพื่อนเราก็ปวดขา
<laughs> เอ้ยมีหนุ่มเดินตามนะ